เดี๋ยวเรามาชมกันครับว่าคันนี้ มีฟังก์ชันเพิ่มเข้ามานะครับ ตอนนี้โหมดหนึ่งนะฮะเป็นแรงดัน 1.3 นะครับ อันนี้โหมดที่หนึ่งนะครับนี่สวิตช์สีเขียว สวิตช์สีเขียวปิดลงอยู่นะครับเดี๋ยวผมจะกดให้ดูนะว่ามีควันไหม กดจุ่มแล้ว เนี่ย นี่จุ่มแล้วนะครับ เนี่ยไม่มีควัน ไม่มีควันนะครับผม เดี๋ยวผมจะเปิด เป็นโหมด2นะครับ โหมด2ครับโหมด2เนี่ยครับ ควันเริ่มมาแล้วครับนี่ เนี่ยควัน นี่นะครับ ทำเป็นโหมด1โหมด2ได้ครับควัน โหมด1ก็ประมาณ 50% นะโหมด2ก็ประมาณสวยๆนะครับ นี่ครับดู แล้วสามารถล็อกแรงดันได้ด้วยนะครับ ดูนี่อันนี้ 3.5 หรือว่าผมจะเปิดอีกสวิตช์หนึ่งนะครับ นี่แรงดันขึ้นมาแล้วนะครับ ผมกดอีกทีหนึ่งทีนี้จะขึ้นโวลต์ประมาณ 4.0 นะครับ ควันเยอะขึ้นครับ คันนี้มีฟังก์ชันประมาณ2หรือ3ฟังก์ชันนะครับ มีรอบเดินเบา 1,200 ด้วยนะครับ โหมดธรรมดาก็จะเป็นรอบเดินเบา 750เดี๋ยวผมจะ สังเกตดีครับ แรงดันจะอยู่ 1.2 พอผมปิดโหมด รอบเดินเบาปุ๊บ นะครับเป็น 3.3 นะครับ
1.4%
เอ้ย 1.3 โอ้ตายตายตาย
3.3วิ่งครับ
<laughs> ดูครับแรงดันก็จะคงที่อยู่ที่ประมาณ 3.5 แล้วพอผมเปิด โหมดหนึ่ง ควันบางลงครับ บูทเท่าเดิม 35 ก็ประมาณนี้ครับผม อันนี้ของ 1.9 นะครับ
2020ด้วยนะ
2020 ด้วยนะครับผมคันนี้
ตัวเก่า ได้อยู่แต่ว่า มีควัน
โอเคครับผมก็มีประมาณนี้ฟังก์ชันเพิ่มเข้ามานะครับ